มาแล้วท่านผู้ชมข่าวดีพ่อแม่พี่น้องกางกระเป๋ารอเฮรันรับคนละ หนึ่งพัน เงื่อนไขการรับเงินเพื่อไทยให้เงินคนไทย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลและนี่เป็นข่าวดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านที่ได้รับฟังข่าวดีกันมาแล้วนะคะว่าสำหรับพรรคที่จะมาดูแลรัฐบาลนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะคะทุกท่านและมีข่าวดีไปมากกว่านั้นตามนโยบายที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มอบให้กับคนไทยนะคะสำหรับนโยบายที่ทุกคนรอคอยนะคะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองวันนี้มาแจ้งเงื่อนไขการรับเงินและมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจริงๆหรือไม่เมื่อไหร่เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป เพื่อไทยนะคะประกาศเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ หนึ่งหมื่น บาททันทีนะคะเพื่อไทยประกาศแล้วนะคะเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาททันทีหลังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลยืนยันไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้อหรือกระทบความมั่นคงทางกระทรวงการคลัง นายเผ่าภูมินะคะโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมการเศรษฐกิจเพื่อเพื่อไทยนะคะก็กล่าวถึงนะคะนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยนะคะขณะนี้เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจึงขอประกาศอย่างเป็นทางการในการเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยโดยประชาชนทุกคนที่มีอายุตั้งแต่นะคะสิบหกปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยมีระบบ บล็อกเชนนะคะ ซึ่งก็เป็นการเอื้อต่อการระบบชำระเงินในทุกรูปแบบนั่นเอง ขณะเดียวกันเงื่อนไขในการรับเงินก็คือต้องใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ในภูมิประเทศเพื่อให้ใช้เงินได้อย่างสมบูรณ์แบบ และต้องใช้ภายใน หก เดือนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทันทีและรวดเร็วเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศนะคะ ส่วนข้อกังวลสำหรับประชาชนที่ไม่มีมือถือและแอปพลิเคชันนะคะ นายเผ่าภูมิก็ยืนยันว่าจะไม่มีปัญหาสามารถใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวและโค้ดส่วนตัวในการใช้จ่าย ส่วนข้อกังวลเรื่องของการเงินเฟ้อนะคะ นายเผ่าภูมินะคะ ก็ยืนยันว่าทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยได้ทำการบ้านและคำนวณเรื่องผลกระทบของเงินเฟ้ออย่างละเอียดถี่ถ้วน เงินในระบบดิจิทัลนี้นะคะ ยืนยันว่าจะไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้ออย่างแน่นอน รวมถึงนะคะ ประเด็นเรื่องความมั่นคงของทางการเงินการคลัง ได้มีการวิเคราะห์ผลในเชิงบวกเชิงลบ ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบในเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเป็นการชุบชีวิตให้กับเศรษฐกิจและการสร้างระบบการรับเงินในระบบบล็อกเชนนะคะ ในโลกยุคใหม่ซึ่งประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกๆในโลกที่มีระบบการชำระเงินในระบบนี้ และในอนาคตยังมีการเปิดตลาดทุนสำหรับการเข้าถึงระบบดิจิทัลและตั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือเรียกว่ากรต.นั่นเองนะคะ ดิจิทัลขึ้นมาเพื่อดูแลตลาดของสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็เป็นข่าวดีคนที่รอคอยนะคะสำหรับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ยืนยันนะคะว่าถ้าในเร็วนี้นะคะก็จะได้รับเงินทันทีย้ำกันอีกครั้งสำหรับเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขการแจกเงินดิจิทัลนะคะ ก็แค่ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้นเลยนะคะ ประชาชนผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งพัน บาทกันทุกคนนั่นเอง และก็แน่นอนนะคะ ต้องใช้จ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตรค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องใช้ให้หมดภายใน หก เดือนนะคะ ซึ่งก็สามารถใช้จ่ายด้วยบัตรประชาชนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ และหากไม่สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้นะคะ ก็สามารถใช้เลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับประชาชนทุกคนนะคะที่ได้รับสิทธินะคะอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะไม่ต้องลงทะเบียนเพราะระบบก็จะผูกกับเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านในส่วนของการเริ่มนโยบายนี้นะคะจะเริ่มเมื่อไหร่แน่นอนนะคะทางช่องคอยเกาะติดนะคะสำหรับนโยบายดีๆจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะมาฝากทุกท่านนะคะว่าจะเริ่มได้กันเมื่อไหร่นะคะและวิธีการใช้เงินรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน ทุกคนนะคะก็ มีการสนับสนุนหรือไม่สำหรับนโยบายนี้นะคะเห็นด้วยหรือไม่หากใครนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะสำหรับนโยบายนี้ ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะซึ่งแน่นอนนะคะถ้าในเร็วนี้นะคะจะได้รับกันแน่นอนนะคะเพราะยืนยันจากทางพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะว่าจะแจกทันทีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและจะคอยมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะวันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ